อย่ารู้เรื่องยูสปินนะยูสปินอย่ารู้เรื่องยูสปินแล้วคิวหนึ่งครั้งต้องคิวต้องยูสปินหนึ่งแล้วครบผมแถมได้สามแล้วครบอ้โทมาร์สสองตแปลเาตแปลมันเกิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮเฮ้ยติ้นกงเหรอ ประจานยูทูอะว่าคุณเป็นโกงดูดับหรือผมไม่หาดโหาบางแกงแกงแเฮ้ยอยจังหวแรกการแรกกมเือกันแล้วไอ้สิเยเอหอีเือห้าเสิบเลเฮ้ยยุดไม่หยุดิงนะอย่านะอย่านะพเยมาดิ ไม่เป็นรแล้วตอ๋ออออออนี่ฉตัวทวสันนะพุงเด้งพุงเงอยาโอ้มึงไม่โอ้คุณเล่นแม็กนัมเลยเนี่ยอ้าผมกินแม็กนัมบ่อยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันรัวจังวะเอจบยังไม่จบให้ระวงให้ระงเสียวะให้ระวังว่าคอยไว้ในเ่เสียววะให้ระวงแฮ้กวนนี่ไปครับเดี๋ยวพระเอกครับอะไรวะอะไรวะวิเคราะห์ข่า ันนี้คุณอาจจะแก้แค้นได้แน่นอนแต่ผมไม่ยอมมันถืออะไรกันแน่ไม่นปืนหรือมีดไงสอผมจับ้แล้วคุณอะไรเอ้เนดด้คุณคุณผมการยรูปอ่ะคุณไม่ได้มีไม่ถัวครับประจานดีจานเ่ยคุณที่ไหนว่าผมด้ว โอ้คุณวัดหว่อไม่ก้านิษกล้ากล้าเลยอุ้ยตายการเออน้องสาวไม่คมันจะอุ้ยอะไรวะตายเลย้วมันจอะัจงมก็สีแลกโอ้พระเจ้ามันคมันคืออะไรปัะจานคืผมม่ได้ไปตายคุณด้วย มมีดแล้วก็ใช้ปืนก็มีมีดมีดแหลงซ้ำสองไปแล้วก็มีโอ้ยโนนไนเปอร์โเลอยเลยสิบอะเลื่อยสิบอะเลือยเสิบกายไม่นี

วิม่มา่ตัดได้หมดเ,เยปลยปกิไ้ห่ปนเนี่ยกูยิงาหลายนนะัดไม่ตายลเลยเฮ้ยไม่ตายอะ่ะโอ้โห่่เป็นชุดเนี่ยเฮ้ยมันไม่ตายวะเล่ไปอชุดแล้เนี่ย<ะ>หมดหมดแม็กอะ่ะ โเราอ้ศอจบการแคสแค่เกีย <mayor> ์เก้านีไม่บาด